สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม เป็นวันสุดท้ายของปี ผมได้มาอยู่ที่บ้านหนองขานาง อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี ผมได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำข้าวหลามเมืองเพชร ซึ่งเป็นเมืองที่ยูเนสโกได้ประกาศให้เป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านอาหารครับ กลิ่นน้ำกะทิผสมข้าวเหนียวที่กำลังเดือดอยู่ในกระบอกไม้ไผ่หอมกรุ่น กว่าจะถึงขั้นตอนการเผาข้าวหลามได้ ต้องอาศัยความร่วมมือกันกว่าสิบคน ตั้งแต่การตัดไม้ไผ่ที่ต้องเป็นไผ่ป่า การแช่ข้าวเหนียวข้ามคืนแล้วนำถั่วดำลงไปผสม แล้วช่วยกันกรอกลงกระบอกไม้ไผ่ ผมเห็นลุงลุงทำกันอย่างพิถีพิถัน เช่น ไม้ไผ่บางกระบอกที่มีสีดำอยู่ข้างในก็คัดทิ้ง เพราะถูกหนอนเจาะและทำให้ไม่มีเยื่อไผ่ ขั้นตอนสำคัญอย่างหนึ่งคือการทำน้ำกะทิ ชาวบ้านหนองขานางได้ร่วมกันปอกมะพร้าว ก่อนนำมาขูดและคั้น จากนั้นผสมด้วยน้ำตาลและเกลือตามรสชาติที่คุ้นเคย ลุงโม่ ชุมพลปิ่นทอง ชาวบ้านหนองขานางได้เล่าถึงวิธีการทำข้าวหลามซึ่งต้องพิถีพิถันทุกขั้นตอน แล้วขั้นตอนการทำของข้าวหลามเมืองเพชรนี่มีอะไรบ้างเหรอครับ
อันดับแรกก็ต้องมีข้าวเหนียว กระบอกไม้ไผ่กระบอกกระบอกไม้ไผ่เราก็ต้องคัด กระบอกมีเยื่อที่กำลังพอดี ไม่อ่อนแล้วก็ไม่แก่เกินไป เตรียมไว้อย่างข้าวเหนียวเราก็ต้องแช่ก่อน มีน้ำกะทิ น้ำกะทิเราก็จะปรุงรส ใส่น้ำตาลใส่เกลือชิมให้มันเข้าที่ แล้วก็เอาข้าวที่เราแช่ไว้เนี่ย ใส่กระบอกที่เราตัดไว้ นะแล้วก็ปักตั้งเหลียงเหมือนที่ยอดอูทำอ่ะ แล้วก็น้ำกะทิหยอด ทีนี้ทีนี้ข้าวหลามมันก็จะหวานมันเพราะว่ามันมันน้ำกะทิมันได้ลงไปอยู่ในข้าวหลามพอโดนไฟทีนี้ก็จะสุก
ขั้นตอนสุดท้ายคือการเผา ซึ่งต้องใช้พื้นที่กว้าง ซึ่งช่วงนี้เป็นฤดูหนาวสิ้นหน้านาปี ทำให้ผืนนากลายเป็นพื้นที่วัฒนธรรมของอาหารชนิดนี้ ชาวบ้านช่วยกันขุดดินและฝังกระบอกข้าวหลามเป็นทางยาว ก่อนนำฟืนมาวางและเผา ต้องใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงก่อนจะได้ข้าวหลามแสนอร่อยและหวานมัน นอกจากความอร่อยแล้ว ผมคิดว่าการทำข้าวหลามทำให้ทุกคนมีความสุขด้วย ฟังจากเสียงแซวและเสียงหัวเราะที่ดังอยู่เป็นระยะระยะ ในวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันขึ้นปีใหม่ ชาวหนองขานางจะร่วมกันทำบุญหมู่บ้าน ซึ่งข้าวหลามที่ทำในวันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของอาหารที่นำไปถวายพระ จะเรียกได้ไหมครับว่าข้าวหลามเป็นอาหารวัฒนธรรมของคนเมืองเพชร